สวัสดีวันปีใหม่พาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว NewsBeat ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงแบบนี้ทางช่อง The Living Show นะครับ กับรายการ NewsBeat จังหวะจีดจีดจี๊ดของคนฟังเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะฮะก็สามารถมาเจอกับผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญนะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเพลงไทยให้กับเพื่อนๆได้รับรู้กันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้รายการของเราจะมีอะไรกันบ้างไปพบกับช่วงแรกของเราเลย Beat Up มาเริ่มกันที่เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับเราก็จะได้พบกับข่าวดีเยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งข่าวที่อยากจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะฮะสำหรับข่าวดีของพี่แสตมป์ อภิวัทรที่ประกาศแต่งงานในปีนี้นะครับเรียกว่าทำเอาสาวๆหลายคนเนี่ยอกหักแล้วก็ช็อกวงการไปเลยทีเดียวนะครับเขาจะแต่งงานกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมากว่า 7 ปีนะครับกับนิวจิริสุดานะครับและแย้มมาอีกว่าถ้าแต่งปุ๊บเนี่ยนะครับอยากจะปั๊มทายาทปั๊บเลย นะครับและที่สำคัญเนี่ยพี่แสตมป์บอกว่าอยากจะได้ลูกสาวมาอุ้มด้วยนะครับยังไงก็แสดงความยินดีนะครับกับพี่แสตมป์ด้วยเขาบอกว่าปลายปีนี้แต่งแน่นอนนะครับ พูดแล้วเห็นแล้วแบบอิจฉา มาต่อกันที่ข่าวคราวเวทีการประกวดสุดยิ่งใหญ่อีกหนึ่งเวทีของเมืองไทยนะครับและนี่คือ KPN Award ครั้งที่ 24 นะครับหลังจากที่เราได้มีการออดิชั่นไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเราก็ได้ 20 คนสุดท้ายนะครับมายืนบนเวที KPN Award ในรอบของ The Battle Series กันแล้วนะฮะจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับผมมีภาพบรรยากาศและก็ไฮไลท์การออดิชั่นมาฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งในการประกวดในปีนี้นะครับจะเป็นการประกวดที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะเราจะแข่งขันในรูปแบบของ The Battle Series นะครับโดยการแบ่งฝั่งนะครับเป็นฝั่งละ 10 คนนะครับโดยฝั่งสีแดง 10 คนเนี่ยจะเป็นฝั่งของคนที่เสียงดี และก็สีน้ำเงินอีก 10 คนนะครับจะเป็นฝั่งของคนที่หน้าตาดีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยทั้ง 20 คนก็จะมาเวิร์กช็อปครั้งที่1นะครับแต่เราจะไปลุยกันจริงๆนะครับแล้วก็คัดเลือกเหลือ 10 คนในรอบของ Live Audition นะครับและใครที่ชนะเลิศนะครับบอกได้เลยว่าจะได้เงินรางวัล 1 ล้านบาท พร้อมถ้วยพระราชทานนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอีกต่างหากนะครับใครที่อยากจะติดตามนะครับสามารถติดตามได้เลยนะครับออกอากาศเทปแรกนะครับในวันที่ 17 มกราคมนี้ติดตามกันให้ดีๆครับ
เวทีแห่งฝันครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้น กับเวทีสุดยิ่งใหญ่ และมีประวัติยาวนานที่สุดในประเทศไทย กลับมาสร้างปรากฏการณ์ความประทับใจให้กับคนทั้งประเทศ ที่นี่ ฝันนั้นจะเป็นจริง
และในเมื่อเป็นปีใหม่แบบนี้นะครับผมก็มีศิลปินน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์มาฝากกันด้วยนะครับภายใต้สังกัดสหภาพดนตรีอย่างวง Plan B นะครับโดยการ produce แล้วก็การดูแลของพี่อภิสิทธิ์ณตะกั่วทุ่งนะครับและตอนนี้เขามีซิงเกิลแรกมาฝากพวกเราด้วยนะครับกับเพลงนี้เลย Let's Get Away
แล้วบินออกไปให้ไกล ให้คุณได้รู้ว่าฝันเพื่ออะไร ไม่ดีก็ทิ้ง และคุณจะมีความฝันที่เป็นจริง
ถ้าเขาไม่ใช่คำตอบ และถ้าเขายังไม่ใช่คำอธิบาย
ซึ่งในเพลงนี้นะครับจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ modern pop นะครับผสมผสาน sound อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างลงตัวเลยนะครับและที่พิเศษสุดๆนะครับได้สตาร์ชาสาวสุดเซ็กซี่นะครับมาร่วม
Wow!
featuring เพลงนี้ทำให้น่าฟังมากขึ้นอีกด้วยนะครับและเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับฝันของคุณได้มีจุดยืน เพียงคุณตื่นขึ้นมาแล้วเปิดใจฟังเพลงนี้ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนกับเพลงนี้เลย Let's Get Away
ถ้าคุณยังยืนตรงนั้น แต่คุณไม่ใช่คนนั้น ไม่ใช่คนที่เคยเอาแต่ฝันเมื่อยังตื่น ที่นั่นมันกันคุณไว้ ไม่ให้คุณฟินอะไร คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่กับฝันแค่กลางคืน ถ้าที่นั่นไม่ใช่ที่ที่คุณเกิด และไม่คิดจะให้เป็นที่ที่คุณตาย ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์อะไรกับมันนักหนาแค่ say goodbye เป็นนับหนึ่งในที่ที่คุณจะถึงสุดให้ฝันของคุณได้มีที่ยืนให้ตื่นขึ้นมา แล้วบินออกไปให้ไกล ให้คุณได้รู้ว่าฝันเพื่ออะไร ไม่ดีก็ทิ้ง และคุณจะมีความฝันที่เป็นจริง
ที่นั่นยังไม่ใช่รักยังไม่ใช่คนสุดท้ายแต่มีแต่ใจที่มันสลายจากเรื่องราวไม่มีอะไรต้องทนแค่คุณต้องไป ไปให้พ้นที่อยากจะเจอคนที่ดีๆ just gone now.
และน้ำตาที่มันต้องหยดเพื่อแสงเปลวที่มันสว่างต้องทิ้งอะไรก็คงต้องทำเพื่อชีวิตที่ดีกว่าให้ say goodbye เป็นนับหนึ่งในที่ที่คุณจะถึงสุดให้ฝันของคุณได้มีที่ยืนให้ตื่นขึ้นมา แล้วบินออกไปให้ไกล ให้คุณได้รู้ว่าฝันเพื่ออะไร ไม่ดีก็ทิ้ง และคุณจะมีความฝันที่เป็นจริง
ถ้าเขาไม่ใช่คำตอบ และถ้าเขายังไม่ใช่คำอธิบาย และถ้าเขายังไม่ใช่คนที่อยาก say yes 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 I do ถ้าฝันของเขาไม่มีคุณ และถ้าคุณยังไม่ใช่แรงบันดาลใจ และถ้าเขาไม่ได้ช่วยคุณไปเก็บความฝันก็ get away get away ไม่ต้องอยู่
และน้ำตาที่มันต้องหยดเพื่อแสงเปลวที่มันสว่างต้องทิ้งอะไรก็คงต้องทำเพื่อชีวิตที่ดีกว่าให้ say goodbye เป็นนับหนึ่งในที่ที่คุณจะถึงสุดให้ฝันของคุณได้มีที่ยืนให้ตื่นขึ้นมา แล้วบินออกไปให้ไกล ให้คุณได้รู้ว่าฝันเพื่ออะไร ไม่ดีก็ทิ้ง และคุณจะมีความฝันที่เป็นจริง แล้วบินออกไปให้ไกล ให้คุณได้รู้ว่าฝันเพื่ออะไร ไม่ดีก็ทิ้ง และคุณจะมีความฝันที่เป็นจริง
และต้นปีแบบนี้นะครับผมก็มีคอนเสิร์ตดีๆ แนวอินดี้มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตเห็ดสดคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินสุดฮอตที่ฮอตที่สุดในยุคนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าหาดูได้ยากมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับ Electric Neon Lamp นะครับหรือว่าจะเป็น Polycat นะฮะแล้วก็จะมี Desktop Error และศิลปินอื่นๆ อีกด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าจะไม่มีคอนเสิร์ตไหนนะครับที่มี line up ระดับพระกาฬแบบนี้นะครับมาเล่นอยู่ในคอนเสิร์ตเดียวกันนะฮะเรียกได้ว่าใครที่พลาดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ไปเนี่ยต้องเสียดายไปจนแก่อย่างแน่นอนครับ
ความจริงคือฉันอยากบอกรักเธอเหลือเกิน เธอทำให้โลกของฉันสวยงามเหลือเกิน อยากหยุดเวลาที่ได้ด้วยกันเหลือเกิน อยากบอกว่ารู้สึกดีดีดีเหลือเกิน เมื่อเธอได้มาส่ง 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 เมื่อเธอได้มาส่ง
ทิ้งท้ายไปด้วยข่าวคราวนะครับของโปรเจกต์มันค้างนะฮะโปรเจกต์ดีๆจาก True Academy Fantasia Season 11 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีซิงเกิลที่ 3 มาฝากกันแล้วนะครับจาก Max วัดสุดก้านะครับหนึ่งในศิลปิน AF ของซีซั่นนี้ด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้นะครับจะแสดงทัศนคติของผู้ชายอารมณ์ดีนะครับกับอาการแบบเลยตามเลยนะฮะในเมื่อเรื่องราวของความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเพราะความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้นะครับกับเพลงนี้เลยเลยตามเลย
มันหยุดไม่ไหว
หัวใจ คงต้องปล่อยไป ตามลมไปหาเธอ ไปรักเธอ
ด้วยแนวเพลงป๊อปนะครับใส่คอร์ดเพลงแจ๊สลงไปบวกเสียงร้องที่นุ่มๆแมนๆของแม็กนะครับทำให้เพลงนี้เนี่ยน่าฟังมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้นะครับผมมี MV นี้มาให้ดูกันด้วยต้องไปฟังกันกับเลยตามเลย
ก็เห็นเธอมา ตั้งนานแล้วก็หลงรักเธอ ตลอดเลยแต่ไม่เคย จะเผย ความในใจ เพราะรู้ว่าเธอ มีเจ้าของและฉันไม่ควร ที่จะเผลอปล่อยใจ ไปรัก มันไม่ดี ก็อยากจะทำอย่างนั้นห้ามใจตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่พอสบตาคู่นั้นคงต้องยอมปล่อยใจ ไป มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยไป ตามลมไปหาเธอ ไปรักเธอ มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยเลยตามเลยแม้รู้ดี ว่าต้องรักเธออยู่ฝ่ายเดียว ไม่คิดแย่งเธอ มาจากเขาแต่ขอรักเธอ อยู่ตรงนี้จะไม่ทำให้เธอ ลำบากใจ เพราะรู้ว่าเธอ มีเจ้าของและฉันไม่ควร ที่จะเผลอปล่อยใจ ไปรัก มันไม่ดี ก็อยากจะทำอย่างนั้นห้ามใจตัวเองอยู่เห
เหมือนกัน แต่พอสบตาคู่นั้นคงต้องยอมปล่อย ใจ ไป มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยไป ตามลมไปหาเธอ ไปรักเธอ มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยเลยตามเลยแม้รู้ดี ว่าต้องรักเธออยู่ ฝ่ายเดียว มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยไป ตามลมไปหาเธอ ไปรักเธอ มันหยุดไม่ไหว หัวใจ คงต้องปล่อยเลยตามเลยแม้รู้ดี ว่าต้องรักเธออยู่ ฝ่ายเดียว
และตอนนี้นะครับถึงเวลารายงานอันดับชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับเรียกได้ว่าเพลงไหนที่จะฮิตตั้งแต่ต้นปีเพลงไหนที่จะจี๊ดตั้งแต่ตอนนี้นะครับสามารถติดตามกันให้ดีเลยนะครับกับช่วงนี้เลย Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 นะครับตกลงมาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรากันแล้วนะครับเพลงของคนอกหักนะครับที่อยากจะให้เลิกฟูมฟายเลิกร้องไห้เลิกเสียใจและหนีเข้าป่าไปกับพวกเขากันนะฮะกับเดอะจักกับเพลงนี้เลยเข้าป่า
ไม่เพื่ออะไร ถ้าหากรู้ว่าเป็นแบบนี้ไม่ยงไม่เอาคงถอยเลยดีกว่าไม่ทันดันให้เธอหมดแล้ว มันเจ็บ จะไม่ทนต่อไปไม่งมไม่ง่ายไม่ไหวไปดีกว่าเจ็บใจอยากจะให ไปเข้าป่า
Beat Hit Number 4 นะครับกับเพลงนี้เลยซิงเกิลล่าสุดจากพี่โดปกรณ์ลำนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า MV แล้วก็ sound ดนตรีเนี่ยไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะครับกับเพลงนี้เลยรักแค่ไหนไม่เคยพอ
ใจของเธอ ช่วยบอกฉัน บอกฉันได้ไหมว่าฉันควรทำไง พูดได้ไหมว่าฉันต้องทำเท่าไร มากเท่าไร เธอจะเห็นใจ ช่วยบอกฉัน บอกฉันได้ไหมว่าฉันควรทำไง บอกได้ไหมว่าว่าไงฉันต้องทำอีกเท่าไร มากเท่าไร
Beat Hit Number 3 นะครับตกลงมา 2 อันดับนะครับเพลงซิงเกิลเดี่ยวเต็มตัวนะครับของถังเบียร์กับเพลงที่คุณฟังแล้วเนี่ยจะต้องหยุดแล้วก็ dance ตามไปกับเขานะฮะกับเพลงนี้เลย Shut Up and Dance
Yeah, shut up and dance. Oh, everybody dance. Come on. Shut up and dance. Yeah, everybody just dance. Hey, everybody dance. Ooh. Shut up and dance. Yeah, everybody dance with me. Dance. Shut up and dance.
Beat Hit Number 2 นะครับขึ้นมา 1 อันดับนะครับกับ Live Session ซิงเกิลที่ 3 จากสเลอนะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวของชีวิตนะครับที่ไม่มีความแน่นอนนะครับไม่ช้าก็เร็วทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนไปนะฮะกับเพลงนี้เลยไม่เหมือน
ของเราไม่แน่นอนคงสักวันที่ใครมีคำตอบเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยเธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเดิมไม่ช้าต้องเปลี่ยนไปเอง
Beat Hit Number 1 นะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งจนได้นะครับของปีใหม่แบบนี้ของเรานะฮะกับวงร็อกสุดแนวและตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดของเขาที่พูดถึงความรักของคนสองคนในยุคสมัยนี้แบบตรงไปตรงมานะครับกับ Mother จาก Rich Band Toy
จริงไม่มีดินเนอร์ทุกวันเพราะเรื่องจริงมากกว่านั้น เป็นถึงนางงามสุดท้ายก็ชารา ความงาม ข้างในแท้จริงสำคัญกว่า Hey มาเด้อ เธอใช่ไหม
บอกได้เลยนะครับว่าข่าวสารของเราเนี่ยเต็มอิ่มแล้วก็แน่นเอียดตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับใครที่พลาดตอนไหนในรายการของเรานะครับสามารถดูรีรันได้เลยในวันพรุ่งนี้ 11 โมงตรงนะครับหรือว่าดูรายการของเราย้อนหลังนะครับได้เลยที่ Official YouTube นะครับส่วนใครที่อยากจะดูกันสดๆนะครับทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงเรามีนัดกันที่นี่ทางช่อง The Living Show กับรายการ NewsBeat จังหวะจีดจีดจี๊ดของคนฟังเพลงนะครับและวันนี้นะครับผมไผ่ปฏิวัติช่วยเจริญหมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามรายการของเราให้ดีๆเลยทุกอาทิตย์ต้องเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
Let's go, let's go.